วิถีชีวิตชนบทแต่ละวันมีเรื่องให้ต้องเรียนรู้กันทุกวัน สิ่งที่คุณไม่เคยเห็น คุณก็จะได้เห็น สิ่งที่คุณไม่เคยทำคุณก็จะได้ทำสิ่งที่คุณไม่เคยลอง คุณก็จะได้ลอง เพราะนี่คือการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ใช่ไหมเจ้าเหมียว สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือการเรียนรู้จากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ความเดิมจากตอนที่แล้ว มีผึ้งมิ้มมาทำรังอยู่ริมรั้วบ้าน หลังจากปล่อยไว้ให้ขยายเผ่าพันธุ์จนรังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกันเลยละครับ ได้เวลาเก็บความหวานจากธรรมชาติ ที่ผึ้งมิ้มมาเก็บสะสมฝากไว้ มาลุ้นดูกันครับว่า ผมจะโดนผึ้งต่อยไปกี่หมัด <laughs>
ว้าว ตอนนี้เราได้เวลาสุมฟันไฟไล่ผึ้งแล้วนะครับ ไม่ได้ฆ่านะครับ ไม่ได้ฆ่าไล่ให้เขาไป เขามาทำรังน้ำหวานทิ้งไว้ให้ แต่ไม่รู้จะเอากินยังไงครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ หนุ่มบางกอกมาอยู่บ้านนอก ทดสอบการใช้ชีวิตวิถีชนบทนะครับ จุดฟันไฟ ก็เริ่มหนีแล้วครับ เริ่มหนีเริ่มทิ้งรังแล้ว เริ่มทิ้งรังแล้วครับ อย่ามาต่อยผมนะครับ อย่ามาต่อยผมนะครับ ตรงนี้ไปหมดแล้ว ตรงนี้ไปหมดแล้ว รังนี้ไปหมดแล้วครับ ปฏิบัติการทดลองใช้ชีวิตบ้านนอกครับ นี่รังใหญ่มากครับ ไม่รู้ผึ้งพันธุ์อะไรแต่ว่าเขาบอกผึ้งมิ้น เริ่มทยอยบินแล้วครับ เดี๋ยวก็กลับมาทำรังใหม่นะจ๊ะน้องผึ้ง ตอนนี้หนีไปก่อนนะ ขออนุญาตทดสอบการใช้ชีวิตกินน้ำหวานผึ้งหน่อย เป็นวิถีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ทำลายตัวผึ้ง
ควักหมุนมา
นี่พอทำแล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้วนะครับทำยังไงให้เกิดควันใส่ใบไม้แห้งใบไม้สดนะครับ จะได้เกิดควันนะครับ เก็บน้ำผึ้งครับ เก็บน้ำผึ้ง อันนี้มันซุกอยู่ริมรั้วใต้ต้นข่อยนะครับ จุดยากหน่อย หนีไปก่อนลูกหนีไปก่อนหนีไปก่อน ไม่ได้ทำร้าย เป็นวิถีธรรมชาตินะครับ เป็นวิถีธรรมชาติ นี่นะครับเพื่อนๆชิมหน่อยชิมหน่อย หวานจังเลยครับ หวานเปรี้ยวๆครับหวานเปรี้ยวๆ นี่เขาเรียกว่าขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ ขี้ผึ้งครับ คนโบราณเอาไว้อุดรูรั่วสังกะสีครับ เป็นมหัศจรรย์ทางธรรมชาติครับ หลังจากจุดฟันไฟเบาๆนะครับ ยังมีน้ำผึ้งเหลืออยู่ให้เขามาก่อตัวครับ เราเพิ่มรังให้น้ำผึ้งดีกว่าครับ ลองดูครับว่าพรุ่งนี้ก็มาทำรังว่า อยู่ชนบทต้องทดสอบการใช้ชีวิตนะครับเพื่อนๆ